แซนไปท้าอาจารย์ปานเทพ นะแซนไปท้าอาจารย์ปานเทพแต่ว่าทนายคนที่ให้แซนไปเขียนและไปท้าทายอาจารย์ปานเทพกับพี่ๆ DSI เนี่ยผมอยากจะให้แซน อย่าเพิ่งมั่นใจในตัวตำรวจที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยอย่าเพิ่งมั่นใจ อย่าเพิ่งมั่นใจ ระวังนั่งหงายนะอย่าเพิ่งมั่นใจ เพราะว่า DSI เขาไม่ออกมาพูดแต่เขาทำเอกสารเบื้องหลังอยู่ครับ เขารู้อยู่แล้วเขาต้องทำอะไรต่อ คือ DSI เนี่ย เขารู้ ว่าตำรวจเขียนมาแบบนี้เขาต้องมีคำตอบด้วยตามกฎหมาย เขาก็จะทำเหมือนเราไม่ได้ตอบโต้ไลฟ์ไปจัดรายการไป นั่งในรายการตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาอย่างเนี้ยเขาทำไม่ได้ เขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ เขาต้องทำหนังสือเป็นตามกฎหมายแค่นั้น แต่อย่าไปคิดว่าเขาทำไม่ได้เขาทำได้หมดแหละครับ นะอย่าไปคิดว่าเขาทำไม่ได้เขาทำได้หมด แต่ว่าอยู่ที่ว่าเขาจะทำยังไง แซนเนี่ยเขามั่นใจในตัวเอง นะ แซนเป็นคนที่ ซีแอตเทิลอ๋อ เขามั่นใจในตัวเองเราก็ให้ความมั่นใจมั่นนามั่นโนของมันออกไปแค่นั้นนะครับ ผมอยากจะบอกพวกอวตารกับ IO เนี่ยอย่าเขียนภาษาไทย เขียนภาษาอังกฤษมาเหอะ เขียนภาษาอังกฤษมาอะ แต่ถ้าเขียนภาษาอังกฤษไม่เป็น ไปอยู่กับแซนไป ไปอยู่กับแซนไปเรียนภาษาอังกฤษก่อน ไอแซนก็ถูกไล่จากออกจากโรงเรียนที่นิวซีแลนด์อ่ะ เอาอย่างนี้ทุกคน เดี๋ยวผมเตรียมเอกสารเตรียมของก่อน พอเตรียมเอกสารเตรียมของได้แล้วเกี่ยวกับไอแซนเดี๋ยวผมก็จะ เปิดข้อมูลของไอแซนดีกว่าไหมเพราะว่าทุกวันนี้ยังไม่มีใครเปิดข้อมูลไอแซนเลยใช่ไหม ใช่ไหม ใครอยากจะฟังข้อมูลไอแซนบ้างอ่ะ กดหัวใจมาเว้ยเม้งมีแต่กุลขอปีเกขอกล้องไงฮะใครอยากจะ ขอข้อมูล อยากจะดูตัวตนของไอแซน มาผมจะลงรูปทั้งหมดของแตงโมที่ตอนแตงโมเด็กๆและแม่แตงโมกับพ่อแตงโมอยู่ด้วยลงให้ทั้งหมดประมาณ30กว่าภาพที่แตงโมเซฟไว้ ตอนแตงโมอายุ1ขวบ2ขวบประมาณนี้แหละ แล้วก็อีกอันที่สองผมจะเปิดข้อมูลของแซนที่ทุกคนยังไม่เคยเห็นให้เลยครับ แล้วก็ คราวนี้จะดูว่าไอ้แซนจะอยู่เป็นศพเปล่า มันท้าอาจารย์ปานเทพมันท้าอาจารย์ปานเทพมันก็ท้าอยู่นั่นแหละ มันแน่จริงมันก็มาดีเบตเลย มานัดเลยมานัดเจอกันอะมานัดไลฟ์เลยมันแค่นั้นอะ แค่นั้นมานัดไลฟ์แล้วก็ตอบคำถามผมให้ได้แค่นั้นนะจบมันตอบได้ก็คือมันชนะ มันตอบไม่ได้ก็หุบปากไปเถอะ ทำไมเขาต้องเอา เรียกว่าอะไรอะ ทำไมเขาต้องเอา FBI มาเกี่ยวด้วยให้มาช่วย ทำไมถึงเขาต้องให้ FBI มาช่วยใช่ไหมครับก็คือ FBI ต้องมา ไม่ได้มาช่วยให้แบบหา ผู้กระทำผิดนะ FBI แค่มาช่วยตรงที่ ให้ข้อมูลแค่นั้น จะไม่ได้มา FBI จะไม่ได้มาช่วยตรง จับผู้ร้ายนะ FBI ไม่ได้มาจับผู้ร้ายครับ FBI ไม่ได้มาจับผู้ร้ายครับ FBI แค่มา จะมาดูแลให้แค่นั้นอะ คืออีก2 เดือนนะ เขา จะตอบอะไรเราก็ต้องตอบโต้กลับ และเขาก็จะอ้างว่า DSI ไม่มีอำนาจเราก็ต้องหาหลักฐานหาข้อมูลมาให้เขารู้ว่า DSI มีอำนาจ มันที่ทนายเดชาไปออกรายการคุณดังนั่งเคลียร์เนี่ย ก็มีการตอบโต้กลับ ก็มีการตอบโต้กลับ พอมีการตอบโต้กลับ คุณเดชาเขาก็นั่งหงายแค่นั้น คือแซนที่ผมคุยเนี่ยผมก็แค่ตั้ง ว่าแซนอยากจะ ดีเบตเนี่ยไม่ต้องไปถึงอาจารย์ปานเทพหรอก มาผ่านด่านของผมให้ได้ก่อน สมมติแซนอะผ่านด่านผมได้ แซนก็ไปดีเบตกับอาจารย์ปานเทพเลยไม่มีใครห้าม แต่ถ้าแซนอะผ่านด่านผมไม่ได้ก็อย่าไปยุ่งแค่นั้น ไปนั่งไลฟ์ก็กระเทยแก่นั้นไปแค่นั้นอะคนที่อ้างว่าเป็นแม่แตงโมห้ามึงนี่เป็นแม่แตงโมได้ไงแม่แตงโมไปมีแค่แม่คนเดียว เดี๋ยวหลังจากวันนี้เดี๋ยวหัวใจถึง500,000ผมก็จะลง ทุกรูปภาพสมัยเด็กของแตงโม แซนเขากลัวเหรอ ใช่ เขากลัวเรา Where you stay ผมอยู่ที่ไหนอะอยู่บ้านครับ ทนายเดชาเขาทำงานให้ใครอยู่เหรอทนายเดชาเขาทำงานให้กับแซนไง